สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ร้อยแปด พันก้าว นะครับ วันนี้ร้อยแปด พันก้าว นะครับ จะมาแนะนำโปรแกรมนะครับ โปรแกรมหนึ่งซึ่งเป็นโปรแกรมสร้างโมเดลนะครับ 3D หรือว่าเป็น ตัวแอนิเมชันนะครับ ที่สามารถเอาไปต่อยอด ต่างๆได้นะครับ โปรแกรมตัวนี้มีชื่อเรียกว่า Deep Motion นะครับ Deep โปรแกรมตัวนี้นะครับจะมีชื่อเรียกว่า Deep Motion นะครับ นะฮะเราพิมพ์ Deep Motion ปุ๊บเนี่ยโปรแกรมตัวนี้จะอยู่หน้านี้เลยครับเราก็สามารถที่จะ กดเข้าไปได้เลยครับ นะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะครับ อันนี้คือ sign up for free ก็คือสามารถที่จะ ลงทะเบียนนะครับฟรีได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ เอามาไว้สำหรับ ปั้นโมเดลนะครับ เราไม่ต้องปั้นเลยฮะเราใช้ตัวเรานี่แหละนะครับ เป็นแบบนะครับ Product ก็จะมี Anime นะครับ Animate 3D นะครับเห็นตรงนี้นะ แล้วก็จะมี Real Time Body Tracking นะครับ Real Time Body Tracking แล้วก็จะมี Visual Reality Tracking นะครับ Visual นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น Motion Blend นะครับ Motion แบบนี้เลยนะครับ ไปทำเกมเอาไปทำอะไรต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่งานที่เราทำอยู่นะฮะเราจะไปทำอะไรนะครับ ทีนี้มาดูราคาค่างวดกันบ้างครับ ตัวฟรีนะครับ ยังไงซะเนี่ยนะครับเขาก็จะให้มานิดเดียวนะครับ ตัวนี้ตัวฟรีเราทำอะไรได้บ้างมาดูกันก่อนนะครับ ฟรีนะครับ freemium นะ freemium ไม่ใช่พรีเมียมนะฮะ ฟรีก็คือนะครับ no credit card นะครับ require นะครับ ก็คือเขาจะไม่ได้เรียกร้องเครดิตต่างๆนะครับ sign up for free นะครับ เราจะได้ 30 second time ก็คือ 30 วินาทีนะครับ หรือ 30 post per month นะครับ ก็คือต่อเดือนนั่นแหละนะฮะ แล้วก็วิดีโอเนี่ยนะครับต่อ 1 วิดีโอเนี่ยนะครับ เราจะได้แค่ 10 วินาทีนะครับ ต่อวิดีโอหมายความว่าไง หมายความว่าเราเนี่ยนะจะต้องเอาวิดีโอของเราที่เราถ่ายแล้วเนี่ยเอามาใส่นะครับ มา mapping นะครับ จะได้เกิดเป็นตัวโมเดลเราขึ้นมานะครับ Full body นะครับ Face tracking นะครับ อันนี้ก็มีให้นะครับ นอกนั้นก็ มาดูครับ เป็น MP4 นะครับ เป็น JPG PNG นะครับ ก็มีให้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราได้หมดนะ Foot นะ locking อันเนี้ยมันเป็น auto นะครับ auto นะครับ มี Physics Filter นะครับ Root Joint นะครับ at origin นะครับ อะไรแปลว่าอะไรไม่รู้นะก็มีให้นะครับ แล้วก็จะมีข้างล่างนี้นะครับ ตัวฟรีเนี่ยนะครับ ก็จะได้ ภาพเนี่ยนะครับ Max Resolution เนี่ยนะครับ Resolution นะครับ Max Resolution ก็คือ เป็นภาพนะครับ สูงสุดนะครับ ความละเอียดภาพสูงสุดก็คือ 180p 1080p นะครับ 1080p เสียตังค์ก็ยังเป็น 1080 นะฮะ จนมาถึงตรงนี้ครับ professional เนี่ยนะครับ ก็คือจะได้ถึง 4K นะครับหรือ Studio คุณได้ 8K เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับได้ frame rate นะครับได้ 30 เฟรมนะครับ อันนี้ได้ 60 120 120 นะครับ Single File Update Size นะครับ 50 MB นะครับ100 MB นะครับ 200 400 400 ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับราคาเนี่ย อันนี้เป็นต่อปีนะเขาเฉลี่ยออกมา 9 เหรียญ นะครับ ต่อเดือนเฉลี่ยต่อปี นะ ก็เข้ามาดูได้นะครับ มันเป็นตัว price นะครับที่ ราคานะครับอ่ะ งั้นเราออกไปดีกว่านะครับ เราไม่ทำนะฮะเสร็จแล้วคุณสามารถที่จะเข้ามา sign up นะครับ ตรงนี้ครับ กดได้เลยนะครับ คุณก็ใส่ชื่อนามสกุล ใส่ email address ใส่ company อาจจะเป็น myself นะครับ my life ก็ได้นะครับ หรือ อะไรก็ตามที่คุณอยากจะใส่เข้าไปนะครับ เราว่า description your interest in animate 3D นะครับ ก็คือคุณสนใจที่จะทำ animate เนี่ยนะฮะ อะไรนะครับ เป็นเกม development ไหมเป็นพัฒนาเกมหรือเปล่านะฮะ social media ไหมนะครับ เอาลงโซเชียลไหม for use in my film or TV หรือจะเป็นหนังเป็นทีวีก็แล้วแต่คุณนะครับ streaming นะครับ live broadcast นะครับ other แล้วแต่นะครับ เรากดได้ คุณอยากผมจะกดตรงนี้ streaming นี่แหละ แล้วก็เขาถามว่าเราเนี่ยนะครับได้ยิน เกี่ยวกับ Deep Motion มาจากไหนนะครับ ผมก็จะแบบ YouTube นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะนั่นนะฮะก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ มา captcha ตัวนี้นะครับ เป็นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเขาก็จะส่ง การ create เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ activity ไม่ใช่ activate เนี่ย activate นะไปที่ เมลนะครับอีเมลของคุณนะครับคุณก็ไป activate ตรงนั้นได้นะครับ เสร็จแล้วก็ สามารถที่เข้ามาสร้างได้เลยผมสร้างไว้แล้วนะครับ ผมก็เข้าได้เลยนะครับ เข้าได้เลย เดี๋ยวจะมาสร้างผมสร้างไว้แล้วแหละนะครับ เราจะมาสร้างไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ผมสร้างไว้เนี่ยผมเหลือแค่ 26% เองนะครับอีก 8 second time นะฮะ ผมจะมา create ไปพร้อมกับพวกท่านนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็น animation หรือจะเป็นโพสก็ได้นะครับ เป็นโพสก็จะเห็นไหมภาพมันก็จะเป็นไปเป็นโพสได้ 30 โพสนะ แล้วเป็น 3D นะครับ ก็ได้ 10 วินาทีนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนนะครับจากโมเดลเนี่ยนะครับ default เนี่ยนะฮะเป็น นะฮะเห็นไหม อย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมตั้งชื่อไว้นะรอบรู้นะว่ารอบรู้ โอเค ที่ผมทำไว้นะผมก็จะมา ใส่วิดีโอผมเข้าไปครับ ผมก็จะกด ปึ๊บ มันเคยใส่เข้าไปได้นะเนี่ย ผมใส่เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วยังไงต่อนะ เสร็จแล้วก็มาข้างล่างครับ นี่ไหมมันเขาถามว่า FBX output เนี่ยก็คือจะเป็นไฟล์ที่ เราจะ ให้มันออกมาเป็นรันแบบออกมา หรือจะเป็น แบบนี้นะครับ Physics Filter นะครับ Auto นี่เป็น Auto นะครับ Foot Tracking นะครับ Motion อะไรต่างๆ Face Tracking Face ก็ได้ เนี่ยเราใส่ได้หมดนะ ถ้าเขาให้ใส่เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เราจะทำไหม ถ้าไม่ทำก็discard ออกไปนะครับ Create ไหมนะฮะ Video Output นะครับ Animate Output หรือจะเอาเป็นวิดีโอนะครับ เราเป็น Animate นะฮะ Animation Output นะครับ แล้วก็ Create ครับ Start เลยครับ เนี่ยเขาจะเห็นรถจอดเนี่ย Origin ไม่ได้ เราก็ไม่เป็นไรนะ ก็ใส่เข้าไป รอครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งครู่ไม่สักครู่นะครับ อดใจรอนะครับ เราก็กดโอเคไปครับ นะฮะ มาแล้ว นะครับ ดูคนข้างหลังครับ อ้วนเชียวนะครับ ผมปิดผมไว้ก่อนดีกว่า ให้ดูไกลๆ เห็นไหมฮะเขาก็จะทำตามเรานะครับ แบบนี้ นะฮะ จริงๆเราสามารถเซตได้ด้วยนะครับ ครั้งแรกที่เราเซตครับว่าเราจะเอาหน้าตาแบบไหนเนี่ยผมเซตไว้นะเอาหน้าตาแบบนี้นะครับ ใส่แว่นตาด้วยใส่เสื้อแบบนี้เรามีเสื้อมีชุดมีอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าเผอิญว่าผมเลือกแล้วเขาก็เลยไม่ให้ผมเลือกอีกนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อันนี้ก็คือจะเป็นโมเดล นะครับของผมเลยนะครับ ที่สามารถเอาไป สร้างนะครับ เอาไปทำอะไรดูนะฮะมันเขา track ใบหน้าด้วยนะครับ นะฮะ จะ track ใบหน้าด้วยนะครับ เวลาเราพูดเวลาเราเขาก็จะ track ตามใบหน้าเรานั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรได้นะครับโอเค เราไปทำอะไรได้ก็มาดูที่นี่ครับ Library นะครับ เราสามารถที่จะนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดได้นะครับ ดาวน์โหลดไปทำ เอาไปทำอะไรอะไรได้อีกมากมายเลยนะครับ เราดาวน์โหลดได้ ไป ดู Job Setting เนี่ย อันนี้มันเอาพูดมานะครับ เป็นไฟล์เหล่านี้นะฮะเราเวลาเราจะดาวน์โหลดเราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาไฟล์แบบไหนนะครับ เพื่อจะเอาไปทำ ต่อทำงานต่อนะครับ ครับนะฮะผมน่าจะไม่เหลือของเดือนนี้แล้วนะครับ ดูซิ ผมเหลืออีก 3 วินะครับนั่นก็คงจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่เอามาแนะนำกันนะครับ โปรแกรมนะครับ เรียกว่าสร้าง นะครับโมเดลด้วย body เราเองนะครับ แล้วก็ create ออกมาง่ายๆนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ มันก็น่าจะมีประโยชน์แหละสำหรับคนที่กำลังฝึกกำลัง อยากทำเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันดีขึ้นเยอะนะครับ คนที่เขาสร้างสรรค์มาแบบนี้เราก็ทำงานง่ายขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ ไม่จำเป็นจะต้องปั้นเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราสามารถเอาไป create หรือเอาไปสร้างสรรค์ได้อีกเนี่ยก็ดีนะครับ ก็ดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใน คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ